บังจอมโหด และนี่คือสมญานามของเสกสรร อ.ขวัญเมือง นักชกวัย 35 ปี นักชกจากแดนใต้ ผู้ที่ไม่เคยเอาเปรียบคนจัดและแฟนมวยที่รอดูเขาขึ้นชก โดยสไตล์การชกเดินบู๊บ้าดีเดือด ลงทุนด้วยร่างกายและบาดแผล เรียกได้ว่ารายการไหนมีชื่อเขาขึ้นป้าย รับประกันความมันอย่างแน่นอน จึงทำให้เขามีชื่อเสียงและฐานแฟนคลับมากมาย เส้นทางของคนไม่ยอมคน เสกสรร อ.ขวัญเมือง สุภาพบุรุษในคราบจอมโหด จะเป็นอย่างไรนั้น Story Boxing จะพาแฟนมวยทุกท่านมารู้จักกับเขามากขึ้น สำหรับใครที่ชอบ Content แบบนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เสกสรร อ.ขวัญเมือง คนไม่ยอมคน เขามีชื่อจริงว่านายวสันต์อิสลาม ชื่อเล่นชื่อสัน พี่ๆน้องๆจะเรียกเขาว่าบังสัน เสกสรรเกิดเมื่อวันที่ 20 มกราคม ปี 2532 ปัจจุบันเสกสรรอายุ 36 ปีบริบูรณ์ นิสัยส่วนตัวเป็นคนอัธยาศัยดี ชอบช่วยเหลือเพื่อนพี่น้อง โดยเขาจบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 3 คุณพ่อของเสกสรรชื่อพ่อยูโซอิสลาม และคุณแม่ชื่ออาสนะอิสลาม คุณพ่อของเขานี่เองที่เป็นครูมวยคนแรกของเขา ภรรยาของเสกสรรชื่อจารุณีบุงา ชื่อเล่นชื่อน้องเจน ปัจจุบันเขาทั้งคู่มีบุตรสาวหนึ่งคน เสกสรรเกิดที่บ้านเลขที่ 68/8 หมู่ 7 ตำบลอินคีรี อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นบุตรคนที่สองในจำนวนพี่น้องทั้งหมด 7 คน มีผู้ชาย 5 ผู้หญิง 2 คน พี่น้องของเสกสรรล้วนเป็นนักมวยทั้งบ้าน ครอบครัวของเสกสรรมีอาชีพเป็นเกษตรกร เสกสรรขึ้นชกมวยครั้งแรกตอนเขาอายุได้ 10 ขวบ ด้วยค่าตัว 100 บาทในขณะนั้น เขาชกมวยเวทีท้องถิ่นแถวอำเภอพรหมคีรีเมืองนคร โดยมีนามว่าเสกสรรพุทธมณฑาพานิช ต่อมาเปลี่ยนมาเป็นเสกสรรสิทธิ์กุง เสกสรรต่อยมวยในพื้นที่ภาคใต้ ผู้ใหญ่เริ่มเห็นแววความเป็นยอดนักสู้หัวใจเพชร และหลังจากนั้นเขาก็ได้มาอยู่กับค่ายส.สมหมาย โดยใช้ชื่อเสกสรร ส.สมหมาย ปัจจุบันเขาใช้ชื่อว่าเสกสรร อ.ขวัญเมือง ค่าตัวปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 250,000 บาท หัวหน้าคณะคือพลตำรวจโทอัศวินขวัญเมือง ผู้จัดการคือคุณสมหมายสกุลเมตตา เทรนเนอร์คือคุณสิทธิศักดิ์ชอไวยคุณ ปัจจุบันอยู่ในสังกัดค่ายส.สมหมายอ.ขวัญเมือง ฉายาของเขาที่ทุกคนรู้จักคือ คนไม่ยอมคน ด้วยสไตล์การชกที่เดินหน้าเปิดเกมไม่เกรงหน้าอินหน้าผม ลงทุนด้วยร่างกายแลกมาด้วยความเจ็บปวด บาดแผลแตกมากมาย แต่ละฝ่ายต้องทนรับอาวุธคู่ต่อสู้ไปเพียบ เสกสรรเป็นหนึ่งในนักมวยระดับแถวหน้าเมืองไทยที่แฟนมวยรู้จักดี เขามีส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ 168 เซนติเมตร น้ำหนักชกที่ดีที่สุดของเขาอยู่ที่ 132-135 ปอนด์ ลีลาที่เป็นที่น่าจดจำตามฉายาของเขาคือ เสกสรรคนไม่ยอมคน คือบูสู้ทรหด ร่างกายดูแลเป็นอย่างดี ฟิตซ้อมหนัก ซ้อมตลอดช่วงเวลามากกว่า 1 เดือนก่อนที่จะขึ้นชกออกศึก จุดดีของเสกสรรคือ บูสู้ด้วยพละกำลังและหัวใจ เป็นยอดมวยเงินแสนดีกรีสยามกีฬาอวอร์ด มีเข็มขัดมากกว่า 10 เส้นการันตี เสกสรรเป็นหนึ่งในนักมวยไทยที่นับว่าเป็นฝันร้ายของคู่ชกมวยไทยด้วยกัน ด้วยสไตล์การชกที่เดินหน้าปิดเกม ไม่เกรงหน้าอินหน้าพรม ลงทุนด้วยร่างกายแลกมาด้วยความเจ็บปวด บาดแผลแตกมากมาย แต่ละฝ่ายต้องทนรับอาวุธคู่ต่อสู้ไปเพียบ สไตล์การชกดุเดือดทำให้เขาได้เป็นคู่มวยดุเดือดประจำปี 2554 จากเวทีมวยราชดำเนิน หลังพบกับไข่มุกขาวชูวัฒนะ เมื่อวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2554 เจ้าของฉายาบ้านจอมโหด โดนต่อยร่วงนับ 8-2 ครั้ง สภาพยืนอยู่เจียนไป แต่แทนที่จะโดนอาวุธแล้วทิ้งตัวยอมแพ้ เสกสรรกลับยิ่งเดินยิ่งสู้บวกหมัดคืน จนพลิกกลับมาชนะน็อก จนกลายเป็นยี่ห้อของนักชกจากแดนใต้ที่ว่าเสกสรรคนไม่ยอมคน รวมถึงหลายๆไฟเสกสรรทำท่าว่าจะแพ้ เขาก็ฮึบกลับมาชนะได้ หลายไฟที่ดูว่าฝีมือเป็นรอง เขาก็ใช้ความใจสู้พลิกกลับมาชนะได้ ด้วยสไตล์การชกที่ไม่เอาเปรียบคนจัด ไม่เอาเปรียบคนดู ทำให้เสกสรรเข้าไปครองใจแฟนมวย และคนในวงการ ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร ที่แน่ๆถ้าดูเสกสรรชกรับประกันความสนุกได้เลย ในวัยที่อายุมากขึ้น สังขารเริ่มเสื่อมไปตามวัย ความไวพละกำลังที่เคยมีในวัยหนุ่มของเสกสรรอาจลดทอนลงไปเมื่ออายุมากขึ้น ขณะเดียวกันมีนักมวยหนุ่มมากมายที่สดเรี่ยวแรงดีกว่ามากมาย พร้อมที่จะขึ้นมาแทนที่เขาหรือวัดชั้นกับเขา เพื่อเป็นด่านให้ผ่านขึ้นสู่การเป็นนักมวยชั้นนำ แต่เสกสรรยังคงสามารถยืนหยัดอยู่ในแถวหน้าของวงการมวย ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อม ทำสภาพร่างกายดีเยี่ยม ระเบียบวินัยเป๊ะสุดๆ แม้อายุจะทะลุหลักสามไปแล้ว นอกเหนือจากเรื่องสไตล์การชกบ้าดีเดือดที่ได้ใจคนดูแล้ว นอกสังเวียนเสกสรร อ.ขวัญเมืองยังเป็นนักชกที่มีความเป็นสุภาพบุรุษเต็มตัว ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเขามักจะให้สัมภาษณ์ให้เกียรติคู่ชกเสมอ ไม่ได้ถือตนว่าตัวเองเป็นรุ่นพี่เก่งมาก่อนหรือยึดติดกับชื่อเสียง เขาจึงเป็นนักมวยที่บรรดารุ่นน้องและคนในวงการเคารพนับถือ ส่วนเรื่องครอบครัวเขามักแสดงความรักต่อภรรยาและลูกสาวที่น่ารักเสกสรรคือหนึ่งในทัพนักสู้ผู้บุกเบิกของรายการ ONE Championship เปิดตัวตั้งแต่ศึกลุมพินีนัดปฐมฤกษ์เมื่อเดือนมกราคมปี 2566 พบกับไทสันเฮริสัน จอมบูจากออสเตรเลีย ในกติกาmuaythai 140 ปอนด์ เสกสรรกัดฟันยืนแลกเดือดกับไทสันที่สูงใหญ่กว่า อย่างสุดมันตลอด 3 ยก ก่อนจะเบียดเข้าวินไปแบบหวุดหวิดด้วยคะแนนไม่เอกฉันท์พร้อมรับโบนัสก้อนโตจากบอสชาตรี 50,000 เหรียญสหรัฐ หรือราว 1.7 ล้านบาท นักชกกำปั้นวัย 35 ปีกับการชก 8 ไฟต์ไร้พ่าย และนี่คือความสุดยอดของเสกสรร อ.ขวัญเมือง แม้ว่าอายุจะเลยหลัก 35 แต่ผลงานบนเวทีผืนผ้าใบนั้นไม่เป็นสองรองใคร ในพิกัด 140 ปอนด์ หลังจากนี้นะครับก็ต้องดูว่าเสกสรรจะต่อยอดความสำเร็จบนเวทีวันต่อไปได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับใครที่สนใจประวัติด้านในของวงการมวย หรือนักมวยคนไหน คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ